ครับวันนี้เราจะพามาใช้ สิทธิ์คนละครึ่งนะครับตามหาร้านค้านะครับนี่ครับ
ค่ะ
บ้านท่าม่วงนะครับร้านนี้ ร้าน พัฒนานะครับนี่ครับ
สวัสดีค่ะใช้บริการคนละครึ่งไหมคะ
นี่นะครับ นี่นะครับมีเขียนไว้ชัดเจนนะครับจุดชำระบริการคนละครึ่งนะครับนี่ฮะดูภายในนะครับ
ค่ะอันนี้ชัดเจนค่ะ
ดูภายในนะครับโอ้ดีครับสินค้าเยอะแยะเลยครับมีทุกอย่างให้เลือกนะครับ
เราขาย เราขายราคากันเองค่ะไม่ได้ชาร์จนะคะขายราคา
นี่นะครับ โอเค ขายราคาปกตินะครับขายราคาปกติ
ปกติเงินสดคนละครึ่งอะไรก็ราคานี้เลย
โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในเดี๋ยวไปดูวิธีการใช้นะครับ นี่นะครับต้องหยิบตะกร้าก่อนนะครับเพราะว่า
หยิบตะกร้าค่ะ
300ของน่าจะได้เยอะอยู่นะครับ
โอเค
วันนี้จะมาซื้ออะไรครับ
ซื้อทุกอย่างที่เป็นของใช้ครัวเรือนนะคะ
โอเคครับ ไปแล้วครับเลือกเลยครับเลือกเลยครับ
โอเค
ได้ค่ะของกินก็ได้ค่ะ เรามีอะไรเราก็ขายได้หมดค่ะ
นี่ครับหลังจากที่เลือกของมาแล้วเราก็มาชำระเงินนะครับ
ชำระเงินแล้วนะ
ชำระเงินนะครับ
นี่เขาก็แบบนี้
ชำระเงินนะครับ
มีออเดอร์ คิดเงินก่อนนะ
เช็คเงินก่อนนะครับ
เคยเป็นแถมแค่
ของเราไม่จำเป็นต้องซื้อครบ300ก็ได้นะครับ
อ๋อ
เราก็ มีสิทธิ์ถึงสิ้นปีนะครับ ใช้เท่าที่จำเป็นก่อนก็ได้นะครับ รวมก่อนนะว่ากี่บาทนะครับ
อันนี้279 บาท
279
อันนี้279นะคะ
279
เข้าไปในแอปเป๋าตังเลย
นี่นะครับก็มาแอปเป๋าตังนะครับ
ที่เติมเงินไว้แล้ว
นี่ครับ รหัสพินก็เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์ทีหลังนะครับ นะครับ แอปเป๋าตังก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับปึ๊บ แล้วต่อมานี่ครับ G-Wallet ปึ๊บนะครับนี่นะครับเงินผมเติมไว้นี่ครับ150 บาทนะครับแล้วก็มา ตรงนี้สีส้มๆนะครับใช้สิทธิ์ ปึ๊บ นี่นะครับ แล้วก็มา สแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์ ก็จะมาหน้าตาแบบนี้ครับ
QR ก็จะมาสแกนที่
ทีนี้ก็มาที่ร้านค้านะครับ
ร้านค้านะคะทางร้านค้าก็จะใช้ แอปถุงเงิน
ครับ
แล้วก็ กดจำนวนเงินที่ซื้อจริงนะคะเดี๋ยวระบบจะแบ่งครึ่งให้เองนะคะ
จำนวนเงิน นะครับ
แล้วก็จะสร้าง QR เพื่อที่จะให้รับเงิน นะคะแล้วก็
ปั๊บ นี่คือ QR ของทางร้านค้านะครับ โอเคนะครับนี่มาสแกนจ่ายตังค์นะครับ ปั๊บนี่นะครับสแกนเรียบร้อย
ระบบจะหารครึ่งให้เลย
นะครับ279 ก็
ระบบจะหารครึ่งให้
139.50 นะครับ
ยืนยัน
นี่คือยอดเงิน279เราจ่ายครึ่งเดียวนะครับเห็นไหมครับ139แล้วก็กดยืนยันนะครับตรงนี้นะครับ ยืนยัน แล้วก็รหัสพินนะครับ
เป๋าตัง
รหัสพินของเราเองนะครับที่เราบันทึกตอนแรก
ค่ะ
นี่ครับร้านพัฒนาช็อปนะครับ
ยืนยันซื้อร้านจ่ายถูกต้อง
อนุญาต โอเคยืนยันแล้วนะครับทำรายการสำเร็จนะครับเห็นไหมครับ
กลับไปหน้าจอจะดูยอดเงินที่คงเหลือ
กลับไปหน้าจอ
เมื่อกี้เราเติมไป150ถูกหักไป 100ถูกหักไป 139 ก็จะเหลือ
นะครับ 139.5 จะเหลือ 10 บาท 10 บาท 50 ตังค์นะครับเนี่ยครับ ยอดเงินใช้ได้
นี่ค่ะสิน
นี่ครับได้ของแล้วนะครับวันนี้
ค้า279ได้จ่ายครึ่งเดียว
นี่ครับสินค้านี่ครับ279จ่ายเงินแค่ครึ่งเดียวนะครับ นี่ครับเดี๋ยววันหลังจะมาซื้อใหม่นะครับที่ บ้านท่าม่วงนะครับ
อย่างจ่ายครึ่งเดียว
อยู่ร้านพัฒนานะครับ
จ่ายครึ่งเดียวนะคะ
นี่ครับ ร้านพัฒนาโอเคครับวันนี้ จบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องนีออนนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องนีออนด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะคะ